สวัสดีนะครับ เดี๋ยวพาทุกคนครับมาชมขบวนรถเร็วที่ 134 นะครับ เวียงจันทน์คำสวาทหนองคายไปทางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ ที่กำลังจะสวนกับขบวนรถชานเมือง ที่ 303 กรุงเทพหัวลำโพงไปทางลพบุรีนะครับ ก่อนถึงที่หยุดรถบ้านดอนกลางนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าวันนี้ได้ QSY หมายเลขขบวนนะครับ ขบวนที่ 134 นะครับ วันนี้ก็วิ่งรางที่ 3 นะครับ มาดูว่าจะได้ QSY หมายเลขอะไรทางขบวนนะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศยามเช้านะครับ ตอนนี้ก็ เห็นตาแดงๆมาแล้วนะครับ เปิดไฟมาแล้วครับ QSY วันนี้เป็น 5250 นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับ